วัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยมาบ้านน้องเขาน้องเขาพาไปเก็บของป่า แล้วเขาบอกว่ามีต้นผักเสี้ยนอยู่ทางนี้ค่ะ เนี่ยอ๋อมีจริงๆค่ะผักเสี้ยนผักเสี้ยน ผักเสี้ยนป่านู่นนะ ผักเสี้ยนที่ผักเสี้ยนนอร์เวย์ที่เขาไปดองกันนะคนไทยเขาดองกินกันนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ผักเสี้ยน นี่แหละต้นผักเสี้ยนจ้ะ เนี่ย มันเป็นกอ เนี่ยเป็นกอ เป็นกอมันก็ขึ้นมาอีก ปีหน้าเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกใหม่ เนี่ย ทางนี้จ้ะ ทางนี้ทางนี้ โอเค นี่ คุณนะเป็นดอกละ ผักเสี้ยน ดอกขาวๆแบบนี้แหละผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนนอร์เวย์ เดี๋ยว ลองดมกินมันด้วย กินคือผักเสี้ยนเนาะ แมนแมน จ้าเดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูต้นผลไม้เขาลูกแพร ลูกแพรลูกเชอรี่เขา ลูกแพรลูกเชอรี่ ดูนะ พี่นะโอ้ เป็นดอกดกจัง ยะ นี่ ลูกแพรเขาอ๋อลูกแพร เนี่ยอ๋อเขาตัดแต่ง เขาตัดแต่ง โอ้เป็นดอกดกจัง พี่จ้ะ ดอกดกจัง อ๋ออันนั้นเขาตัดแต่งเรื่อยโอเคตัดแต่งเรื่อย ดูน้องเขาปลูกดอกไม้ริมๆรอบๆรอบโคนต้น จ้ะ รอบโคนต้นแล้วส่วนต้นนี้มันต้นอะไร แอปเปิลเหรออ๋อแอปเปิล เนาะแอปเปิลแล้วเนาะแบบนี้ แอปเปิลเนาะ ใช่ ใช่ไหมพี่น้องแอปเปิลแล้วเนาะ เนี่ย แอปเปิลเนาะ นี่ค่ะ แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลเป็นดอกดกจัง ดอกดกมาก แล้วนี่ต้นหยัง ลูกเพติ แม่นะเนาะ ลูกเพแล้วเนาะแต่แบบนี้ แม่นบ่พี่น้องจ๋า เชอรี่ เอ๊ะเชอรี่ อันนี้มันต้นอย่างเนาะเนี่ย นี่ก็ลูกเพติ โอเค ลูกเพ ดูน้องเขาปลูกดอกไม้ ใต้ต้น ช่างทำดี
อันนี้คืออันนี้ต้นพุ้นสีแดง พุ้นเหลืองอยู่ขวามือ
โอ้โอ้ต้นพุนตีนะ
เอออันนี้ต้นพุ้นสีเหลืองไอ้นั่นต้นนี้
โอ้ โอเค
ต้นที่สองนี่
อั
สีเหลือง
นนี้สีหยัง
อันนี้ต้นพุ้นสีแดง
โอ้สีแดง อ๋อ ลูกพุนโอ้นึกว่าผ่านแล้ว
เออดกขึ้นเต็มต้นเลยล่ะ
โอ้เป็นดอกดกจังอ่ะ
ดอกมันหล่นเบิดแล้ว
โอ้
ไอ้สีเหลืองถึงเป็นดอกปีนี้ปีที่แล้วมีแค่ห้าลูก
โอ้
แอปเปิลก็ดกนั่นลูกไอ้เป็นที่ดอกยังบ่หายน่ะต้นคะต้นลูกแพร
อืออืออืออ๋อหันลูกเพอันพุ่นน่ะดอกดกดกพุ่นน่ะ
เออ
สีขาวขาวพุ่นน่ะ โอเค
แต่จะต้องมาเบิ่งตอนลูกมันดกดกอ่ะ
โอ้ ดอกดกจังเลยล่ะพ่อ นี่ ลูกผลสีแดงทีเนี้ยนี่ลูกผลสีเหลืองอ๋อก็ ปลูกไว้อย่างละต้น โอเค มึงก็ปลูก กอไผ่อ๋อซื้อกอไผ่มาปลูกสามกอ โอเคปลูกกอไผ่สามกอ ปลูกกอไผ่สามกอ นี่ จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ